สวัสดีครับ มาถึงผมจนได้นะครับกับ Ice Bucket Challenge นะ เพื่อนแชมป์ครับท้าผมมา ครับไม่เกิน 24 ชั่วโมงนะครับ นี่ สองทุ่มสี่สิบ ครับไม่1 ชั่วโมง รับคำท้าแล้วครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมของก่อนดีกว่าฮะ นี่ครับ น้ำแข็งครับน้ำแข็ง 20 บาท 2 ถุงนะ เทก่อนเลยเทก่อนเลย น้ำแข็งนะนี่ครับ น้ำแข็งนะ จัดเต็ม น้ำครับน้ำ ครับ ยังไม่สะใจครับยังไม่สะใจยังไม่สะใจครับใส่เต็มถังเลย โอ้เด็กๆที่ผ่านมาเด็กๆครับเด็กๆน้ำแข็งไม่มีกันเลยเด็กๆครับเด็กๆมาก ครับ แถมนิดนึงนะ หลังจากเสร็จกิจกรรมนี้ครับวันพฤหัสนี้ครับ พี่แบงค์เราพี่แบงค์ พานุวัฒน์นะจะไป เลี้ยงไอติมเด็กที่วัดอะไรเนี่ย วัดราชสกุณานะฮะที่วิเศษนะฮะ เดี๋ยวเราจะถือโอกาสนี้ทำบุญกับพี่เขาเลยนะ ครับ โอเคครับเตรียมของเสร็จแล้วครับ เนี่ย เข้าที่แล้วครับได้ที่แล้วได้ที่แล้ว เราจะมาเริ่ม ice bucket กันเลยฮะ เป็นวินาที สำคัญเลยนะ จัดเต็มครับจัดเต็ม นะ สำหรับผู้กล้าคนต่อไปนะ เจอกัน ยอด เข้าเป๋าด้วย ครับ สำหรับผู้ท้าต่อคนต่อไปครับคนแรกเลยฮะ อ้นสมบัตินาคสนนะครับ ครับคุณคนแรกครับวันนี้คุณทำกับผมไว้เยอะ นะฮะ เดี๋ยวเราเจอกัน คนที่สองครับคนที่สอง สุดยอดครับสุดยอด พี่รวยฮะดำรงรักเต็มธนาคมครับ พี่คนต่อไปครับ แล้วคนสุดท้ายครับคนที่สามครับขาดไม่ได้เลยครับ พี่แบงค์เราเองครับพี่แบงค์พานุวัฒน์พนสอนครับสุวรรณสอนนะ เขาจะไปทำบุญพอดีเลย ถือโอกาสนี้เลยครับ เท่านี้ครับสวัสดีครับ